สวนนงนุชพัทยาครับมีการหล่อเทียนพรรษาเพื่อถวาย เก้า วัด เก้า ต้นสืบสานประเพณีเนื่องในวันเข้าพรรษาครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองครับเดินทางไปเป็นประธานในพิธีที่สวนนงนุชพัทยาครับพร้อมด้วยคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีหล่อเทียนพรรษา เก้า วัด เก้า ต้นครับโดยมีพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลพลูตาหลวงเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตพร้อมด้วยพระสงฆ์ประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณ เก้า พุทธปฏิมากรคู่แผ่นดินสยามสวนลอยฟ้าสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับคุณกำพลบอกว่าสวนนงนุชพัทยาได้จัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา เก้า วัด เก้า ต้นมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีครับถือเป็นประเพณีที่ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วสำหรับวันเข้าพรรษาก็เป็นประเพณีสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มีมาแต่โบราณกาลและเป็นการเผยแพร่ประเพณีไทยที่ดีงามให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับโดยสำหรับการหล่อเทียนพรรษากำหนดจัดขึ้นวันที่ เก้าถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้โดยมีการจัดแท่นหล่อเทียนที่บริเวณพระเก้าวัดหลังจากที่หล่อเทียนครบเจ็ดวันก็จะมีการนำเทียนไปถวายวัดต่างๆเก้าวัดในพื้นที่ของอำเภอสัตหีบครับประกอบด้วยวัดญาณสังวรารามวรวิหารวัดสัตหีบวัดสามัคคีบรรพตวัดนาจอมเทียนวัดอัมพารามวัดบางเสร่คงคารามวัดเขาคันธมาศวัดหนองจับเต่าและวัดซับนาบุญในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาครับเพื่อใช้จุดเป็นพุทธบูชาในระหว่างเข้าพรรษานะครับ โดยสำหรับวันเข้าพรรษาหรือว่าการเข้าพรรษาก็ถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศลแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาและตั้งใจปฏิบัติธรรมละเว้นสิ่งไม่ดีพยายามประกอบความดีในช่วงนี้กันด้วยครับ